อืม
ว่า ปกติเป็นคนหารองเท้าใส่ยากค่ะ เพราะว่าเท้า อูมและเป็นทรงสี่เหลี่ยม โดยเฉพาะแบบพวกรองเท้าแบบ ใส่ทำงานกับส้นสูงอะ
อืมมันจะไม่ค่อยพอดี
ไม่ใช่อ่ะฉันว่ามันหาใส่ยากทุกแบบเลยเพราะว่า ใส่แล้วเท้ามันไม่สวยอ่ะมันบาน
มันบานแล้วมันสั้นด้วยไม่ใช่บานอย่างเดียวเข้าใจปะคือเท้าแกบานอ่ะมันก็จะไม่พอดีกับเท้า เท้าทั่วไปใช่ไหมเพราะมันจะใหญ่กว่า
หารองเท้ายากมากนะคือบางทีสวยๆเนี่ยไม่ได้เลย
คือข้างหน้า ไซส์อะได้แต่พอข้างข้างหน้ามันแน่นไป
คือยัดยัดไม่เข้าไปไม่ถึงข้างหน้ามันก็ต้องเพิ่มเพิ่มไซส์
เออ ใช่ เพิ่มไซส์
จากต้องใส่สามหกก็เป็นสามเจ็ดสามแปดแล้วพอบางทีใส่ข้างหน้าพยายามยัดเข้าไปได้ข้างๆบานออก
อืม
มันจะบานออกตรงนี้
อืม อืม
แถมทำให้มีปัญหาเรื่อง ข้างหน้าเล็บเท้าจะแบบว่า เออมันจะขบเพราะว่าแล้วมันจะเป็นรอยเพราะว่าพอเราใส่รองเท้าคู่เล็กมากอะเล็บมันจะหัก ตรงเนี้ย
แล้วมันก็จะบีบ
มันจะหักเพราะมันบีบข้างหน้า
อืม
พอพอเราพยายามใส่คู่ที่เล็กๆพอดีอะพอที่มันแบบดูสวยๆอย่างเงี้ย
อืมแต่ถ้าจะให้ข้างหน้าแบบพอดีเท้าสวยๆอย่างเงี้ยข้างหลังก็เหลืออีกก็ไม่ได้
อืม อืม อืมก็ต้องใส่แผ่นรองอะไรอย่างเงี้ย อืม ประมาณตอนนี้โอเคแต่แบบมันไม่สวย
แบบมันแก่ไปนิด
โอเคโอเค
ว่ามันแก่
นึง คือจริงๆอ่ะ
แต่แต่ใส่สบาย
ใส่สบายแต่ว่าแบบ
ใส่สบาย
ถ้าทำแบบให้มันดูแบบทันสมัยกว่านี้นิดน่ะพี่ว่าน่าจะโอเค เพราะเท้า บวม เพิ่งเป็นตอนอ้วน ยังไงอ่ะเออเอาอย่างนี้ก็ได้ วางให้มัน